ตรงนี้สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ วันนี้นะคะเซลแจนจะพามาดูรถนะคะ คันนี้ค่ะเป็น Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัว E ปี สองพันสิบแปด นะคะ ค่าตัวเขาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ แปดสิบสี่ งวดนะคะ เดี๋ยวเซลแจนจะพาไปดูรอบคันกันค่ะ ไปดูรอบคันกันเลยดีกว่านะคะ รอบคันสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะจ๊ะเป็นตัว E ค่ะสวยมากเลยนะคะล้อแม็กยางใหม่นะคะทั้งสี่เส้นเลยนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะเขามีค้ำไทเทนหล่อๆเสริมให้แบบนี้เลยนะจ๊ะสำหรับสายแต่งนะคะ ต้องชอบมากๆแน่ๆนะจ๊ะ มาดูภายในนะคะคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะคอนโซลหน้าสีดำแบบมีฝาปิดหน้าจอเครื่องเสียงนะคะตรงนี้สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะคะเกียร์ธรรมดาค่ะหก สปีดพร้อมปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะที่สำคัญนะคะคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งพันหกร้อย กิโลเท่านั้นนะคะใช้งานได้ปกติแอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะใครสนใจนะคะเข้ามาดูรถได้นะคะ มาดูห้องเครื่องกันค่ะห้องเครื่องนะคะเดิมๆตอนนี้เราสตาร์ทรถอยู่นะคะเสียงเบาเสียงนิ่มมากนะคะน็อตไม่เคยขยับน็อตตึงทุกตัวนะคะหมดเดิมเพจเดิมยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะรับประกันอุบัติเหตุให้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยไฟไหม้แน่นอนนะคะเข้ามาดูรถได้มาทดลองขับได้นะคะที่เต็นท์รถเบียร์เจริญยนต์ค่ะ บ้างคะกับคันนี้นะคะราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะมาหาเซลแจนได้นะคะที่บ้านแสนสบายนะคะอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลนะคะต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะ อย่าลืมนะคะนึกถึงรถนึกถึงเราเบียร์เจริญยนต์ค่ะ